อ่าสวัสดีกับนาพบจังบอยล่าแล้วนะครับนะในคลิปนี้กับนาจังบอยจะมาแนะนำในการแต่งก้างนะครับนะ เอาความรู้มาให้กับปีๆน้องๆเพื่อนๆจังนะครับนะก็ท่านใดที่รู้แล้วก็ไม่ปลื้มกับนะท่านใดที่ไม่รู้ที่กับนะอ่าก็เอาไปใช้ได้ปรับใช้ได้กับนะแต่งไม้ได้เร็วและสวยงามแล้วก็สวยสะดวกรวดเร็วกับนะอ่าทำคนเดียวสบายเลยกับนะ อ่าเราเอาไม้มันหน้ารัวก้อนตอนไหนกับนะรัวแนวตรงกับนะ เหมือนที่ว่าใช้เลยก็เดี๋ยวตอนนี้คือเอาไม้มาตั้งกับนะไอ้ตรงกลางมันโค้งหัวตายตึงกับนะกับรัวนะครับนะแต่ถ้าตรงกลางตึงถ้าหัวตายโค้งกันไม้ไม่ตรงนะครับนะอ่า เลยกับนะไอ้หัวตายตึงตรงกลางโค้งไม่ปื้อกับนะไอ้ก้าวจิตกับรัวเลยกับนะ อ่าเอาเลยท่านี้ ถ้าว่าตรงกลางตึงหัวตายไม่ตึงก็คือป้าไม่ได้กับนะไม่ตรงนะครับนะอ่าต้องให้หัวตายตึงตรงกลางอ้างไม่ปื้อกับนะที่แรกกับคือต้องการในหัวตาย ได้เนบจิตกับรัวนะครับนะเป็นไม้ได้ตรงกับนะอะไรเป็นนี่กับนะเป็นนี่จัดเจนเลยไอ้กับนะถูกกลางวงกับนะผัดนี้ทุกตองกับนะวายหน้านี้ แต่ว่ารัวก็เราต้องเป็นรัวที่ว่าตรงตรงก่อนนะครับนะเตงไม้ตรงปลิ้งก่อนนะครับนะอ่าเหมือนไม้ตรงเม็ดครึ่งก็คือรัวต้องห้าเม็ดนะครับนะอ่าเห็นไหมเหมือนตรงกลางตึงรัวไม่ได้นะครับนะต้องให้วัวตายตึงรัวนะครับนะเอาตอนนี้มาป้ากันเลยนะครับนะ ตอนนี้มารุ่นเลยกันนะแต่งกลางกันมา ไอ้เนบจิตไปกับรัวเลยนะครับนะวัวตายอ่ารุ่นเรื่อยๆเรื่อยๆกับนะแต่ชวนสบายกับนาไม้ออกมารวดเร็วสะดวกรวดเร็วกับนาตันใจกับนะ ไม้ออกมาเนียบกับนาตากันเม็ดและตรงดีนะครับนะอ่าไม่ต้องตีตัด ตู้กบอยู่นะครับนะบางคนตีตัดตู้กบอยู่ไว้แต่แต่ละเป็ดนะครับนะตอนนี้คือ บ้าเลยนะครับนะบ้าปักเดียวเลยนะครับนะแต่ว่าเราต้องเอาไม้รัวให้ตรงนะครับนะถ้ารัวเราไม่ตรงก็คือไม้ไม่ตรงกับนะ อ่ารัวตรงตรงกับนะรัวเป็นไก่ก็อย่าเป็นไก่ไล่กับนะต้องหาไก่ไล่ให้ตรงกับนะ เหมือนไม้กระดานยาวตรงเม็ดครึ่งก็รัวก็ต้องห้าเม็ดนะครับนะตรงตรงตรงปริ้งเลยห้าเม็ดนะครับนะอ่า เอามาทอยเรื่อยเรื่อยทอยเรื่อยๆครับนะอ่าถ้าตัวอ้างเลยก็คือเราตั้งไว้ก่อนครับนะถ้าตัวโค้งเกินเราก็ตัดกับนะเอาไม้ตั้งก็ได้ครับนะ อ่าอันนี้โค้งเกินก็ตั้งไว้ครับนะอ๋อถ้าในใหญ่แรงก็คือเราเตะงอได้มั่งนะครับนะก่อนนี้รุ่น อ่าเตะงัวเตะงัวรุ่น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 กับนะรุ่นเรื่อยๆเรื่อยๆกับนะไม้ออกมาเนียบกับนะไม้ออกมาช่วยอ่า เอาไปเป็นความรู้ได้กับนะเอาไปปรับใจได้กับนะเปียปีน้องๆจังนะครับนะตันได้ที่ว่าอีทำแบบอื่นอยู่กับนะทำแบบอื่นนะจ้าว่านี่กับนะนี่ออกมาเร็ว เทศอ่านเร็วแล้วอ่านเนียบกับนะอ่าเอาไปปรับใจได้เลยกับนะไม่ว่างวิชานะครับนะ ตอนนี้คือมาแนะนำกับนะคลิปนี้คลิปนี้คือเนื้อหาสาระล้วนๆเลยกับนะ โอ้สาระความรู้มาให้พี่น้องนะครับนะมาปรับใจกันนะครับนะ อ่ เล่เป็น สาระเนื้อหาเต็มที่เลยนะครับนะอันนี้ คลิปนี้คือเอาไปใช้ได้เลยนะครับนะเลียนล้อเลียนแบบได้ครับนะ อ่านสะดวกรวดเร็วทันใจแน่นอนครับนะ เชื่อฝีมือจังบอยได้เลยนะครับนะ จังว่าทำมาไล่ๆวิธีเลยครับนะผ่านประสบการณ์นานมามาเป็นยี่สิบปีเลยครับนะ ลองพิษลองตู้มากะลักกะลุยเลยครับนะตอนนี้คือเอาวิชาที่ว่าแน่นอนว่าเพื่อนนะครับนะมาถ่ายทอดให้เพื่อนเพื่อนได้ รับชมกันนะครับนะอ่าวิธีการที่แน่นอนรวดเร็วทันใจนะครับนะ อ่าแล้วก็ยังไล่วิชาเลยครับนะที่ว่าช่างบอยได้ผ่านประสบการณ์มาครับนะในชีวิต เราว่าความรู้มาเองกับตัวนะครับนะไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนเพาะจังอะไรที่ไหนนะครับนะไม่ได้ไปเรียนจังมาจากโรงเรียนวิทยาลัยอะไรนะครับนะ จบหมกตนครับนะมาตับบาทเองนะครับนะอ่ามาซื้อเครื่องมือเลยครับนะ ป้าไม้ก็เหมือนกันครับนะอ่าต่างซื้อเครื่องเลื่อยเลยครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ